ส่อง 7 ดาวรุ่งที่น่าจับตามองหลังมีชื่อติดทีม วอลเลย์บอลหญิงไทย ชุดลุย VNL 2023 ทำความรู้จัก 7 สาวดาวรุ่งอนาคตทีมชาติไทยที่มีชื่อติดทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ชุดลุย VNL 2023 วันที่ 24 พฤษภาคม 2566 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 VNL ซึ่งทีมชาติไทยโดยปีนี้มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด 16 ทีมแข่ง 3 สัปดาห์สัปดาห์ละ 2 สนามแต่ละทีมจะได้ลงสนามทั้งหมด 12 นัด โดยจะนำทีมอันดับ 1-8 ที่มีผลงานดีที่สุดจะผ่านเข้าไปเล่นรอบไฟนอลหรือรอบสุดท้ายที่เล่นแบบแพ้ตกรอบในสัปดาห์ที่ 4ด้านสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย 30 คนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นการผสมกันของหน้าเก่าที่พาทีมเข้ารอบ 8 ทีม VNL 2022 ดาวรุ่งที่แฟนๆลูกยางหลายคนรอคอยและเชื่อว่าพวกเธอคือทีมชาติชุดใหญ่รุ่นต่อไปโดยมี 7 คนดังนี้ 1. เฟิร์น วริศราศรีทาเลิศ หมายเลข 6 หัวเสาดาวรุ่งวัย 18 ปีเจ้าของความสูง 173 เซนติเมตรมีจุดตบสูงถึง 284 เซนติเมตร และมีจุดบล็อกอยู่ที่ 275 เซนติเมตร เธอสร้างความฮือฮาในหมู่แฟนลูกยางด้วยการติด 1 ใน 3 ท็อปสกอร์ ไทยแลนด์ลีก เป็นรองเพียงออม ศศิภาพรจันทวิสูตรและอรอุมาสิทธิรักษ์รุ่นพี่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนอกจากนี้เธอยังได้ออกไปเล่นในลีกเวียดนามอีกด้วย 2. ใบเตย ณัฐิมากุบแก้ว หมายเลข 7หัวเสาวัย 23 ปีเจ้าของความสูง 180 เซนติเมตร มีจุดตบสูงถึง 290 เซนติเมตร และมีจุดบล็อกอยู่ที่ 280 เซนติเมตร เธอโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นในรอบ 4 ทีมสุดท้ายด้วยการเป็นผู้ทำสกอร์สูงสุด 2 แมตช์ซ้อนโดยเฉพาะเกมกับไดมอนด์ฟู้ดเธอทำได้มากถึง 24 คะแนน 3. อุ้ม สุนิตราศรีบาน หมายเลข 22 บีหลังถนัดซ้ายเจ้าของฉายาสิงห์อีซ้ายทะลวงไส้สูง 180 เซนติเมตร จุดเด่นคือตบหนักตบแรงรับบอลดีขึ้นตบทีไรเดาทางได้ยากสลับไปขวาหรือซ้ายได้หมด 4. บีม กาญจนาศรีสายแก้ว หมายเลข 26 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวัย 16 ปีเจ้าของส่วนสูง 178 เซนติเมตร ที่เล่นได้ทั้งหัวเสาบีหลังและบอลเร็วเธอคือหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเพราะถูกเรียกตัวขึ้นไปเล่นกับทีมชุดใหญ่ของนครราชสีมาคิวมินซีวีซีในรายการวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีก 2021-2022 และสามารถโชว์ผลงานได้ดีพอสมควร 5. ยูฟ่า ดลพรสินโพ หมายเลข 27 หัวเสากัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปีวัย 18 ปีที่มีส่วนสูง 175 เซนติเมตร ดาวเด่นวงการวอลเลย์บอลนักเรียนที่พาโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 กวาดแชมป์มาแล้วมากมายนอกจากฝีมือการตบที่ไร้กาจแล้วเธอยังเคยรับบทเป็นมือเซตจำเป็นในยามที่เซตเตอร์ตัวจริงติดเชื้อโควิด -19 ระหว่างการแข่งขันและด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทำให้เธอถูกเรียกเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยชุดใหญ่และอยู่ในผู้เล่น 25 คนชุดวอลเลย์บอลชาติลีก 2022 อีกด้วย 6. ไก่ วิมลรัตนพันธ์ หมายเลข 29 บอลเร็วจากทีมชาติไทยรุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปีชุดชิงแชมป์โลกปี 2021 เจ้าของส่วนสูง 179 เซนติเมตร จุดเด่นของเธออยู่ที่บอลไหลหลังที่เธอตีได้เร็วและแรงนอกจากนี้เธอยังถูกเรียกเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ถึงแม้ว่ายังไม่ถูกส่งชื่อเป็นผู้เล่น 25 คนใน VNL แต่เธอยังคงฝึกซ้อมอยู่ในแคมป์ทีมชาติมาอย่างต่อเนื่อง 7. แบม จิดาภานาหัวหนอง หมายเลข 30 ตัวรับอิสระวัย 21 ปีที่เคยเล่นหัวเสามาก่อนก่อนจะถูกจับมาตำแหน่งลิเบโรและโชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจในศึกสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่ประเทศเวียดนาม สำหรับวอลเลย์บอลหญิงเชนลีก 2023 VNL สัปดาห์แรกวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะอยู่ในกลุ่มหนึ่งร่วมกับอิตาลี แคนาดา โปแลนด์และเกาหลีใต้ โดยจะแข่งขันที่เมืองอันตันยาประเทศตุรกีระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคมถึง 4 มิถุนายน 2566 โดยมีโปรแกรมแข่งขันดังนี้ วันอังคารที่ 30 พฤษภาคม 2566 เวลา 21 นาฬิกา อิตาลี พบไทย วันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา แคนาดา พบไทย วันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา ไทย พบโปแลนด์ วันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา ไทย พบเกาหลีใต้